ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธาน
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีร่วมกับวัดป่าอุ่มจานดำเนินโครงการบุญคูนลานสืบสานประเพณีประจำปี 2565 โดยมีนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานในพิธีมีพระอธิการสุขสวัสดิ์ธีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าอุ่มจานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณวัดป่าอุ่มจานตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคม นางสาวภาวินีผลนิกรกิจนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมกล่าวว่าสำหรับพิธีบุญคุณลานชาวอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจัดขึ้นในเดือนยี่ของทุกปีหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นโบราณของชุมชนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนารวมถึงประเพณีความเชื่อที่สืบต่อกันมาและคงความเป็นไทยให้แก่เด็กเยาวชนประชาชนในชุมชนทั้งยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนโดยมีการแสดงขบวนกองยาวขบวนฟ้อนรำแห่พระแม่โพธิ์ศพเข้าลานการลงแขกตีข้าวนวดข้าวตีข้าวแบบดั้งเดิม เวียนเทียนรอบเจดีย์ข้าวเปลือกการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้านการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมค่ะ